แล้วก็ตอนนี้เล่นชิงมา หนึ่งสอง ด้านในมีครับแล้วยิงตรงนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้ ย กำลังจะบอกเลยว่านี่เล่นเหมือนบอลจริงเลยครับ
นี่ครับจังหวะนี้
ง่ายๆครับการขึ้นเกมมาหนึ่งอ่าสามเหลี่ยมมาดูครับจังหวะแล้วพลิกเข้ามาตรงนี้แหละครับมันเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายพอดีหนึ่งศูนย์
จะขึงครับโดนี่เอาละข้างในมีจ่ายแล้วเฟชช็อตอีกที
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้ยนี่ขึงอยู่นานเลยนะครับจังหวะการขึงของทางโดนี่ครับคือออกริมเส้นก็ยังไม่เปิดนะก่อนจะตัดเข้ามาด้านในแล้วดูครับตัวด้านในมีแล้วโอ้โหลูกนี้หลอกยิงไปหนึ่ง
ยังไงบอลไม่บอลไม่ออกครับบอลติดเสาธงแล้วเปิดเลยแล้วยิงจอดต่อโอ้ยสวยงามมากครับโคราชตีตื้นขึ้นมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับ
ไม่ปล่อยออก ไอ้โต โอ้โหลูกนี้ประกวดแน่นอนครับ
โอ้ลูกนี้
ลูกประกวดแน่นอนครับ
คือบอลมันไม่ออกครับผมถึงไม่เป็นต้นไม้นะ